สวัสดีค่ะ วันนี้ภารกิจตอนเช้านะ ช่วงเช้านะแป๋วก็จะไปถ่ายวิดีโอให้ดูจะได้ฉีดฮอร์โมนมันที่หลังบ้านของน้องชายนะคะ รถที่จะเข็นไปคือนี่เลยค่ะ เอารถคันนี้ไปเลย แล้วก็น้ำแล้วก็คุแล้วก็ยาค่ะ อ่า ตาไปก่อน เพราะว่าตาต้องไปกำกับว่า เพราะว่าแป๋วยังไม่เคยฉีด ยังไม่เคยทำ อันนี้ครั้งแรกตาก็จะไปด้วยไปกำกับ ไปเป็นครู <laughs> โอเคค่ะ เดินทางไปค่ะ เดินทางนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ แล้วก็ถนนก็อ่าอ่าง่ายต่อการเข็นย้าย <laughs> นี่ค่ะลุยเองเลยค่ะลุยเอง <laughs> ได้เรียนรู้เนาะนี่ค่ะ ตาก็ไปก่อนเลย เนี่ยกอไผ่ตรงนี้เองค่ะ ก็ไม่ไกล แล้วมันตรงนี้น่ะ ที่ว่าจะได้ไปฉีดฮอร์โมนเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันงามแล้วค่ะ ส่วนหลังบ้านแป๋วที่แป๋วปลูกก่อนอ่ะ มันเป็น มันเป็นหินเยอะด้วย มันก็เลยยังแป๋วก็เลยแบบว่าต้องต้องแบบว่าปลูกใหม่ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เลยยังไม่ได้ก็ยังยังไม่ได้ฉีดและแถมยังไม่ได้เอายานะคะ โอเคค่ะ มาถึงแล้วนะคะ นี่แป๋วก็จะจัดการเตรียมผสมฮอร์โมนนะคะหญ้าก็เหลืออยู่คลองหนึ่งเมื่อเช้านี่มามาแต่เช้า ที่มาเอาหญ้านะคะ เพราะว่าหญ้ามันยังขึ้นไม่เยอะ แล้วทีนี้ก่อนที่จะฉีดฮอร์โมนแล้วเราก็ต้องเอาหญ้าให้หมดก่อนเนาะมันเหลืออยู่คลองหนึ่งค่ะ นี่ ก็ไม่เยอะ แต่หญ้าหลังบ้านเนี่ยเยอะมาก ตรงนี้หญ้าไม่เยอะก็เหลือนิดเดียวตรงนี้เองค่ะ <laughs> ตาก็เลยอาสาที่จะเอาให้ <laughs> นี่ค่ะ มันก็จะมันก็เริ่มงามมีหลายใบแล้วก็สามารถที่จะฉีดฮอร์โมนได้แล้วอะไรป่านนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยว โอ้ยพ่อมึงดู
จั่งซี้ล่ะมันมาพันอยู่
ดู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  หมาหมาเยอะค่ะ แล้วหมามันก็มาไอไอแล้วมันก็ทำให้ล้มแล้วก็มันก็จะไม่เกิด
อืม
อืมเดี๋ยวหนูเอาน้ำมาหดก่อนได้ปะฮะหมาเยอะมากอืมเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาน้ำมาหดพออุ้ยถุงยังนี่
อ๋อ มันมีในห้องนั่น
อืมเดี๋ยวหนูเอาน้ำหดก่อน
อืม
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปตั้งโอเคค่ะ
กล้องเนาะ
ตอนนี้ก็จะจัดการผสมฮอร์โมนนะคะ เพื่อจะทำการฉีดไม่รู้แป๋วจะยกน้ำไหวหรือเปล่า กระติก กระติก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูกระติกใหญ่อะนี่ที่เอามายกไม่ขึ้น ต้องเอาคุรองแล้วทีนี้ก็จะค่ะคล้ายๆกับว่าเอาทีละน้อยอะเพราะว่าถังของแป๋วน่ะมันเป็นถังที่แบบว่าใส่ได้แค่สิบลิตร เดี๋ยวเอาน้ำไปไปใส่ต้นนั้นก่อนมันต้นนั้นก่อน เดี๋ยวเขาตายมือใหม่หัดขับเลยนะคะ ยาที่ใช้ก็คือไม่ได้โฆษณาให้ใครนะคะ เห็นเขาโฆษณาอยู่ตามอ่าอินเทอร์เน็ตแบบเป็นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีดีแป๋วก็เลยจะลองใช้นะคะ ก็นี่เลยนะ แกะแกะห่อใหม่เลยค่ะ เราก็จะผสมนะคะแล้วก็ จะทำการฉีดเดี๋ยวแป๋วก็จะขอตั้งกล้องทีหลังนะ อ่าเดี๋ยวจะหันไปทางนู้นเนาะเพราะว่า จะได้เห็นกัน ครั้งแรกที่ขับทำด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าขัดตานิดนึงแล้วว่าเอ้ยทำอย่างนั้นทำนี้ก็ครั้งแรกค่ะนะตาก็มาช่วยบอกว่าทำยังไงด้วยโอเคค่ะเดี๋ยวหันกล้องนะคะเดี๋ยวผสมผสมน้ำยาเสร็จก็จะหันกล้องนะคะแป๋วก็มีนี่ ถังคู่ใจค่ะ สิบลิตรค่ะ แบกได้แค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ คอยพ่อใหญ่ไม่ไหวเพราะว่ามันจะเลยวันมันจะอันนี้ให้มันงามเร็วๆโอเคเดี๋ยวหันกล้องค่ะโอเคค่ะ หัวฉีดพร้อมยาพร้อมถังพร้อมลุยค่ะ โอเคค่ะ น้ำหมดถังถังแรกผ่านไป ได้ก็ แล้วอีกไม่กี่คลองก็เสร็จ แป๊บเดียวจริงๆ เดี๋ยวตั้งกล้อง เดี๋ยวตั้ง เดี๋ยวติดต่อใหม่นะคะ เดี๋ยวแป๋วไปผสมยาก่อนเนาะ โอเคค่ะ ลุยต่อค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เข้าใจแล้วไป เอาฟังอันนี้คือต้องบ่ได้เอามาอีกอัน นี่นึงเสียเพราะว่าอันนี้มีที่คล้องไปบ่ถึง คล้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายค่ะ โอเคค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวแป๋วก็จะ เอ่อ ขอปิดกล้องนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวรีวิวต่อนะคะ บาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากเสร็จภารกิจฉีดฮอร์โมนป่ามันที่หลังบ้านของน้องชายแล้วนะคะ อ่า กินข้าวทำอะไรเสร็จเรียบร้อย มาเลยค่ะ มานี่เลยค่ะ มาเอาหญ้าค่ะ นี่ค่ะ ป่านี้คือป่าที่แป๋วปลูกก่อนนะคะ แล้วก็อยู่หลังบ้านเนาะ แล้วทีนี้อ่ะมันมีบางส่วนที่แบบว่าเยอะเหมือนกันที่แบบว่าแป๋วต้อง แป๋วต้องปลูกใหม่เพราะว่าดินมันแห้งเกิน แล้วที่มันเพิ่งเริ่มขึ้น ก็เลยยัง ยังไม่ ยังไม่ฉีดยา จะให้ฉีดก็ตรงอันที่นี้ค่ะ อันเนี้ย อันที่ อันที่ปลูกก่อน ก่อนเพื่อนเลย มันก็จะมีประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็จะเอามา มาเสียหญ้าเนาะ ไม่มาช่วยไม่ให้มาช่วยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวงอน <laughs> คนแก่พูดยาก คนแก่ขยันพูดยากมาก <laughs> ต้องมา ต้องให้มาช่วย นั่งเอา นั่งเอา <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๋วก็จะจัดการนี่ เห็นไหม หญ้าเยอะมาก เอา เอาหญ้าก่อ ก่อ ก่อป่านั้น ป่านั้นน่ะเอาง่าย หญ้าไม่หนา แต่ทีนี้มัน มัน มันงามเยอะเลย ก็เลย ก็เลยต้อง ก็ต้องไปฉีดฮอร์โมนตรงนั้นก่อน แล้วถึงมาเอาหญ้าตรงนี้ เอาหญ้า เอาหญ้าเสร็จถึงจะได้ฉีดฮอร์ ฮอร์โมนค่ะ ที่นี่เนาะ นี่ บาง บางอันนะ แป๋วก็ต้องได้ คล้ายๆกับว่าถอนเอา เพราะว่ารากมันจะได้แบบว่าขึ้นมาทั้ง ทั้งรากเลย จะได้แบบว่าไม่ ไม่ขึ้นง่ายอีก อ่ะ วันนี้ก็คือภารกิจก็เยอะเหมือนกันเนาะ ตาก็อยากช่วย เดี๋ยว จะได้พออันนี้คือที่ซื้อมาใหม่นะ โอ้โห มันไม่ได้อ่ะ อ่ะ โอเค อันนี้ไป ที่แรกพ่อใหญ่บอกว่าคอยฉัน มันคอยไม่ได้ หญ้ามันจะงามก่อน ไม่คอยค่ะ คอยไม่ได้ค่ะ นี่ บางอันมันต้องได้ถอนเอานะคะ รากเขาจะลงลึกมากอ่ะ มันต้องได้ถอน ถ้าเกิดไม่ถอนเดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่เร็ว นี่สมุนสองตัว ร้องไห้อยากออกมา ไม่ให้ออกมาค่ะ เพราะว่าอะไร มาเล่นกันแล้วก็มันล้มระเนระนาดเลย ออกมาไม่ได้ ได้วันละคลองสองคลองก็ว่ากันไป แต่ที่บ้านน้องชายอะได้เร็ว เพราะว่าหญ้ามันไม่หนา แล้วทีนี้มันเอาง่ายด้วย ดินไม่ ดินไม่แห้งเหมือนที่นี่ ที่นี่เนี่ยดินแห้งมาก ดินแห้งจริงๆ จะ จะยืนมากก็ไม่ได้นะคะ เอวค่ะ ปวด ทำงาน นี่งานเอาหญ้าเนี่ยเป็นงานที่พ่อใหญ่ถนัดมาก แกถึงบอกให้คอยแก แต่มันคอยไม่ได้ <laughs>
โอ้คุยแล้ว
หล่นค่ะหล่น โอเค แป๋วคงจะได้คล้ายๆกับว่าโทรให้พี่ชายมาเพื่อจะเอาที่เสียหญ้ามา เดี๋ยวจะไปเดินเอา เอาไปเอาเสียม เสียมน้อยๆมาก่อน